สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แฟนรายการแชร์คำพูดสรยุทธกลับขึ้นสู่วงการก็ top form เลยล่ะค่ะสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างสรยุทธสุทัศนจินดา เพราะแฟนรายการข่าวหลายคนต่างก็ชื่นชมกันรัวๆสำหรับประเด็นที่เจ้าตัวเลือกมานำเสนอในรายการล่าสุด เจ้าตัวก็ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับโควิด-19 ในประเทศไทย และแจ้งแฟนรายการว่าขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ถ้าดูเรื่องเล่าเช้านี้แล้วจะผิดหวัง เราไม่ได้มีข่าวทั่วๆไป เหตุลักวิ่งชิงปล้น เหตุทะเลาะวิวาทเลือดสาด เรื่องเกี่ยวกับเครื่องปาฏิหาริย์อะไรต่างๆ วันนี้ต้องยกเอาไว้นิดนึง เพราะว่าประเทศนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า เรื่องการฝ่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้ งานนี้แฟนรายการก็ได้แชร์ออกมาในทวิตเตอร์พร้อมกับข้อความว่าขออนุญาตท่านผู้ชม เราไม่มีข่าวทั่วๆไปทะเลาะวิวาทปาฏิหาริย์เพราะประเทศนี้ไม่มีอะไรสำคัญกว่าฝ่าวิกฤตโควิด ฟาดมากพ่อเหมือนตบหน้าทุกช่อง #เรื่องเล่าเช้านี้